สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Yaris ATIV กันแบบละเอียดยิบเลยครับ รถยนต์น้องใหม่ในกลุ่มซีดานขนาดเล็กที่ยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องในเมืองไทย เพราะมันตอบโจทย์ทั้งคนใช้ในเมือง คนหารถคันแรก และคนที่อยากได้รถที่ประหยัดดูแลง่ายมาดูกันเลยครับว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับดีไซน์ของ Yaris ATIV ปีล่าสุดนี้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาก ไฟหน้าดีไซน์ใหม่แบบเลดโคมเรียวคมชัดให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูแบบโตโยต้ากระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมลายตาข่ายที่ดูดุดัน มีเส้นสายตัวถังที่ยาวต่อเนื่องจากฝากระโปรงยันท้ายรถทำให้มองแล้วดูโปร่งและทันสมัย ด้านข้างมีลายเฉียงที่ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยก็มีหลายแบบตั้งแต่ขนาด 15-16 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นด้านท้ายไฟท้ายเลดลากยาวเชื่อมกันดีไซน์ท้ายตัดเฉียงแบบ fastback ทำให้รถดูสปอร์ตและไม่เหมือนใครในคลาสเดียวกันครับ โดยรวมแล้วภายนอกรถคันนี้ดูดีมาก เรียกว่าออกแบบมาให้คนรุ่นใหม่ขับแล้วไม่เบื่อแน่นอน ต่อมาด้านภายในครับห้องโดยสารของ Yaris ATIV เรียกว่าให้มาคุ้มค่ามากในราคานี้เลย เบาะนั่งหุ้มผ้าหรือหนังเทียมตามรุ่น ดีไซน์โอบรับตัวดีนั่งสบายทั้งแถวหน้าและหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับสูงต่ำได้หน้าปัดดิจิทัลหรือแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลก็ดูทันสมัย ตรงกลางคอนโซลมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายในบางรุ่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะหลังพับได้ 60 ต่อ 40 มีช่องแอร์หลังให้ผู้โดยสารตอนหลังด้วย ซึ่งในคลาสนี้หาได้ยากมากครับความกว้างขวางก็ถือว่าโอเคสำหรับ 4-5 คนใช้งานในเมืองกระเป๋าหลังเปิดกว้างยัดของได้เยอะพูดเลยว่าภายในคันนี้ให้feeling พรีเมียมเกินราคาไปอีกขั้นจริง ๆ มาถึงเรื่องราคากันครับสำหรับ Yaris ATIV รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรปกติราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 549,000 บาท จนถึงรุ่นท็อปประมาณ 699,000 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดเป็นระบบไฮบริดหรือ Yaris ATIV HEV ราคาจะเริ่มต้นที่ราวๆ 719,000 บาท ไปจนถึงรุ่น GR Sport ประมาณ 769,000 บาท ราคานี้เป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะครับ หลังจากนั้นอาจปรับขึ้นนิดหน่อย ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันสุดๆ ส่วนเรื่องสมรรถนะและการขับขี่ครับ รุ่นเครื่องยนต์เบนซินปกติใช้เครื่อง 1.2 ลิตร Dual VVTi-E ให้กำลัง 94 แรงม้าแรงบิด 110 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ CVT ขับนุ่มนวลมากเหมาะกับการใช้งานในเมืองช่วงล่างเซ็ตมาดีนุ่มแต่ไม่ยวบควบคุมง่ายให้ความรู้สึกมั่นใจส่วนรุ่นไฮบริดที่มาแรงสุดตอนนี้ ใช้เครื่อง 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมทั้งระบบประมาณ 111 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 141 นิวตันเมตร ขับสนุกตอบสนองไวมาก และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันสุดๆ ทำได้สูงสุดถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ถ้าเป็นรุ่นเบนซินปกติก็ยังประหยัดอยู่ที่ราว 23 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่กินน้ำมันน้อยที่สุดในคลาสเลย สรุปง่ายๆเลยครับ Toyota Yaris ATIV คันนี้คือรถที่ครบเครื่องจริงๆ ทั้งดีไซน์สวยขับสนุกประหยัดน้ำมันภายในกว้างสบายราคาไม่แรงและที่สำคัญคือความทนทานแบบ Toyota ที่เราคุ้นเคย ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานคันแรก หรืออยากเปลี่ยนรถเก่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยกว่าแต่ยังประหยัดเงิน Yaris ATIV ตอบโจทย์แน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆแบบนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ